นี่คือ challenge ครั้งใหม่ challenge อาหารจริงปะทะช็อกโกแลตสาวๆต้องเปิดฝาครอบอาหารและชิมทุกอย่างที่อยู่ข้างใน คนหนึ่งจะได้ช็อกโกแลต ส่วนอีกคนจะได้ของจริง และบางครั้งของจริงก็กินได้ มาดูกันว่าใครจะโชคดีกว่ากัน ทีนี้ก็ไปดูกันเลย มาเริ่มที่ฝาแรก โอ้โห มันคือกระเป๋าเลิศมาก เจนได้กระเป๋าสีชมพู ส่วนบริตนี่ได้สีเหลือง ใครจะได้กระเป๋าช็อกโกแลตกันนะ ฮะนี่มันกลิ่นหอมๆนี่นะ เดี๋ยวก่อนนะ มันคือช็อกโกแลต บริตนี่รู้สึกไหม เจน มันคือช็อกโกแลต รีบลองเลย อ๋อจริงด้วย อร่อยมาก ฉันไม่เคยคิดเลยจะได้กินกระเป๋าช็อกโกแลต และข้างในคืออะไร ว้าวลูกกวาดสกิทเทิลส์มากมาย เจ๋งสุดๆเลย ได้กินช็อกโกแลตและยังได้กินลูกกวาดด้วย สุดยอด จะกินอีก นี่บริตนี่ ไม่ต้องเอามือเข้ามา ฉันไม่แบ่งหรอกนะ ให้ก็ได้กินคนเดียวไปเลย ฉันคิดว่าเจนคงกินอย่างมีความสุขได้สบายๆ ดูสิ บริตนี่เจนกินเกือบจะหมดแล้ว เหลือเชื่อ อย่ายุ่งกับของฉันหอยก็ตามใจ ลูกกวาดฉันจะใช้หลอดกิน มันจะกินได้เร็วและก็ง่ายมากสนุกด้วย เจ๋ง โอ้โห เจน เธอเหมือนเครื่องดูดฝุ่นเลย โอ้ ตอนนี้เธอกลายเป็นสีรุ้งดูสิ บริตนี่ แล้วเธอจะทำยังไงกับกระเป๋าล่ะ มาดูกัน บริตนี่ มันไม่ใช่ช็อกโกแลตนะ มีแค่คนเดียวเท่านั้นที่ได้ของเธอเป็นของจริง อ๋อลืมไปเลยอะงั้นมาดูกันว่าในกระเป๋ามีอะไร โอ้โห ในนี้มีเครื่องสำอางด้วย เจ๋งอะ ฉันอยากแต่งหน้า ฉันชอบแต่งหน้า สุดยอด ดูสิ มีตั้งหลายชิ้น เจน ทำไมหรอ อ๋อ เดี๋ยวฉันแต่งหน้าเธอให้นะ สวยๆเลย ปัดแก้มใช่แล้ว จากนั้นก็มาทาปากกัน แบบนี้แหละสวยเลยล่ะ ดูสิ เธอแกล้งฉันเหรอ เฮ้ยอะไรเนี่ย เหมือนสัตว์ประหลาดเลยอะเจน เธอทำหน้าฉันพังกลับมานี่นะ กินอะไรเหม็นๆ สาวๆต้องหาคำตอบให้เร็วที่สุด มันอาจจะมาจากใต้ฝาของบริตนี่ ดูสิ เปิดเร็วเข้า โอ้ใช่แล้ว มันคืออึงั้นเหรอ น่าขยะแขยงอะ แค่เห็นก็จะอ้วกแล้ว เอามันออกไปเร็วเข้า ฉันทำเองนี่นะ โอ้ยอย่าแยง อย่าให้มันเลอะเทอะ เอาไว้ไหนอะ โยนทิ้งไปดีกว่า โอ้ยแย่ พระเจ้าดีนะไม่อ้วกแตกดูสิว่าเธอได้อะไร ใช่ น่าสนใจงั้นมันก็มาเปิดฝากัน โอ้ยเออเออเหมือนกัน ตั้งสติก่อนนะมันไม่ดูเหมือนอื่นเลยดูสิดูให้ดีๆ ฮะ แต่ว่ากลิ่นเหมือนนูเทลล่างั้นก็มาลองชิมกัน อืมมันคือช็อกโกแลต สุดยอดไปเลย ไอ้ฉันจะอ้วก เจนเธอจะกินมันจริงๆเหรอหน้าใหญ่อย่างเป็นบ้าอย่าทำนะบริตนี่แต่มันอร่อยมากๆเลยนะฉันอดใจไม่ไหวจริงๆอะทนไม่ไหวแล้วโอ้ยจะอ้วกอ่ะไม่
Mm.
ใช่ดูแปลกจริงๆถ้าไม่รู้ว่าเจนมีช็อกโกแลต จะเกิดอะไรขึ้นต่อไป แค่ปุ่มเหรอแปลกจังถ้ากดแล้วจะเกิดอะไรขึ้น มันกินได้หรือเปล่า ทุกคนมีเหมือนกันหมดเลย เจนลองกดดูสิ โอ้โหมันคือโล่ YouTube ช็อกโกแลตเจ๋งไปเลย
Wow!
กลิ่นหอมจังฉันอยากลองชิม เอาล่ะมานี่มา ต้องหั่นเป็นชิ้นๆ
Mhm.
ใช่แล้วมีอะไรบริตนี่ แบ่งให้หน่อยดีนะ โอเคจะให้เธอชิ้นหนึ่ง เอาไปเลยเพื่อนรัก แค่นี้เหรอ อ๋อไม่เป็นไร ก็ยังอร่อยอยู่ดี สุดยอดแต่ฉันอยากกินอีก เอามาซ้อนกันแบบนี้ ใช่แล้ว ทีนี้ก็เอามาทั้งหมดแล้วก็ชิมพร้อมกัน อืมอร่อยมาก และช็อกโกแลตก็เข้มข้นอยากกินให้หมดเลย อร่อยจริงๆนะ เจ๋งฉันชอบอ่ะและอย่าลืมกดติดตามช่องของเราและกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะมันสำคัญมาก ตอนนี้ฉันกินโล่ YouTube เสร็จแล้วบริตนี่ขอบคุณนะถึงตาเธอแล้ว เย้เราต้องนานแน่มันคืออะไร ว้าวโล่ YouTube สีทอง มาลองกันเถอะ โอ้ยของจริงกินไม่ได้อะ ทำยังไงดี เอ้าแล้วพวกที่วิ่งมาคือใครแฟนคลับของฉันงั้นเหรอ ใช่แล้วบริตนี่พวกเขาคือแฟนคลับของเธอเธอเป็นบล็อกเกอร์ชื่อดังที่มีโล่สีทองเราเข้าแจกลายเซ็นหน่อยอะไรไม่นะอ่าเรายังกับฉัน มาเป่ายิงฉุบกันเถอะว่าใครชนะและผู้ชนะก็คือเจนเธอได้อะไรว้าวมันคือพิซซ่าช็อกโกแลต เจ๋งมากและบริตนี่ได้อะไรไม่จริงนะพิซซ่าจริงๆสุดยอด
Oh no!
มันต้องอร่อยมากแน่ๆสาวๆไม่ต้องเถียงกันว่าใครจะเริ่มก่อน จริงด้วยมากินพร้อมกันดีกว่า แค่ต้องวัดความเร็วใครกินเสร็จก่อนชนะ เธอพร้อมไหมจับเวลาไปกันเลย อืม พิซซ่าช็อกโกแลตอร่อยพอๆกับของจริงเลยอร่อยเหลือเชื่อโอ้เวลาใกล้จะหมดแล้วเป็นยังไงบ้าง ทำสำเร็จไหมบริตนี่ยังเคี้ยวอยู่เหรอ โอ้เธอสำลักแล้ว เธอต้องการความช่วยเหลือเจนช่วยเธอด้วยบริตนี่อย่ามากวนฉันนะฉันเกือบจะชนะแล้วเหลือนิดเดียว ฉันชนะโอ้อะไรหายใจไม่ออกเหรอฉันจะช่วยเธอเราเข้าหายใจหายใจ โอ้ รู้สึกดีขึ้นแล้วเมื่อกี้มีอาหารติดคอขอบคุณนะเจนโอ้ยคอยังชั่วหายใจได้อีกครั้งเธอช่วยฉันไว้ ขอพิซซ่าชิ้นนั้นได้ไหมอะ ฮะขอบคุณนะเพื่อนรัก อืมอร่อยจัง ครั้งนี้พวกเธอได้อะไรกัน ว้าวมันคือบะหมี่เยี่ยมบริตนี่ได้ของจริงแต่ของเจนดูเหมือนช็อกโกแลตใครจะลองก่อนบริตนี่ ฉันได้เริ่มก่อนหิวมากเลยอยากกินทุกอย่างให้หมด อืมอร่อยจัง เหลือเชื่อ ฉันอยากกินบะหมี่แบบนี้ตลอดไปตลอดชีวิต ฉันชอบบะหมี่ โอ้โหบริตนี่กินจนหมดเกลี้ยงภายในไม่กี่วินาที เกิดอะไรขึ้น ปากฉันร้อนเผาอ้าช่วยด้วยมีไฟอยู่ในตัวฉันนะ แต่ได้ไงกัน บะหมี่รสเผ็ดช่วยด้วย ไม่นะอย่าหันมาที่บะหมี่ของฉัน ทำยังไงดี อ๋อนึกออกแล้วฉันต้องการน้ำเฮ้ยคอยยังชั่ว ดับไฟ รู้สึกดีขึ้นเยอะเลย และเธอก็ทำบะหมี่ของฉันเละด้วยดูสิมันกลายเป็นช็อกโกแลตเหลวไม่ใช่บะหมี่แล้วทำไงดี อ๋อนึกออกแล้ว ตอนนี้ไม่ใช่บะหมี่แต่เป็นช็อกโกแลตเชค เทใส่แก้ว เจ๋ง เพิ่มมัชเมลโล่ลงไป
Oh.
เยี่ยม ทีนี้ก็ มาลองกันเลย อร่อยเกินคาดเนอะเกินบรรยายแบ่งให้ฉันด้วยสินะ ไม่เอา ก็ตามใจ และครั้งนี้เจนจะเปิดฝาก่อน มาดูกันว่ามันคืออะไร เลมอน อ๋อไม่นะจะหัวเราะทำไมแล้วเธอเลมอนเหมือนกัน แต่ว่าใครเป็นช็อกโกแลตนะเฮ้ยน้ำลายเต็มหน้าเลย มาหั่นเลมอนกันดีกว่าว่าใครได้ช็อกโกแลต เอาสิ เฮ้ยเลมอนของฉันเป็นของจริง ส่วนของฉันเป็นช็อกโกแลตฮ่าเจ๋งไปเลยใครล่ะขี้แพ้ ต้องลองซะแล้ว อืม อร่อยจุง สุดยอด
Hmm.
ฉันจะทำยังไงกับเลมอนเปรี้ยวๆ โอ้ไอเดีย ฉันจะสลับกับเลมอนช็อกโกแลตของเธอ เอาเลมอนจริงๆไปเลย เธอทำได้ยังไงมาดูกัน นี่มันของเธอนี่นะ ไม่ใช่แล้ว เอาไปเลยเจน จัดการซะ ขอให้อร่อย ฮะ และนี่คือชิ้นของฉัน ฉันจะกินฮะอร่อยจัง อืม สุดยอด